มะขามป้อมอินเดียตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ pure organic เลยนะในสูตรส่วนผสมไม่ได้มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยมีมะขามป้อมอินเดียเป็นหลักนะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ สร้างขึ้นมาเพราะว่าเรารู้ว่าคนไทยกินน้ำตาลเยอะ นะ โดยเฉลี่ยเนี่ย เขาบอกว่าใน1วันเราควรองค์การอนามัยโลกบอกว่าไม่ควรจะกินน้ำตาลเกิน6ช้อนชา แต่พวกเราเนี่ยคนไทยโดยเฉลี่ยนะฮะกินอยู่ที่20ช้อนชาต่อวันครับ มีใคร เถียงผมไหม บางคนบอกว่าฉันไม่เคยตักน้ำตาลใส่ปากเลยนะคุณเอาที่ไหนมาพูดว่าฉันกินน้ำตาลวันละ20ช้อนชา นะคุณรู้ไหมว่าอยู่ในเครื่องดื่มที่คุณกินนะฮะใครกินน้ำอัดลมกินชาเย็นกาแฟเย็น1แก้ว1ขวดมีน้ำตาลอย่างน้อย12ช้อนชา
โอ้โห
นะฮะ ของหวานระหว่างมื้อโดนัทอย่างเงี้ยคุณว่ามีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่ นะแป้งก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลด้วยเนาะกล้วยบวชชี อร่อยไหมฮะ
อร่อยมาก
ซดน้ำกะทิหมดถ้วยไหมครับ ได้น้ำตาลไป6ช้อนชาแล้วครับ นะยังไม่รวมกับมื้ออื่นอีกนะ กินข้าวเยอะกินดึกพวกนี้ส่งผลหมดเลยที่ทำให้น้ำตาลในร่างกายเราเพิ่มมากขึ้นแล้วคุณก็อาจจะเสี่ยงเป็นภาวะเบาหวานแฝงพวกนี้มีใครที่เคยบ่นกับตัวเองไหมว่าฉันรู้สึกฉันกินอะไรไปนิดหน่อยก็อ้วนง่ายเหลือเกิน ระบบเผาผลาญไม่ดีเหมือนสมัยก่อนนะครับรู้สึกว่าอยากกินของหวานตลอดเวลานะมีความรู้สึกง่วงตอนกลางวัน นะบ่ายๆเริ่มง่วงๆต้องไปหากาแฟเย็นมาอัดเพิ่มอีกหน่อย ก็อ่านทบเข้าไปอีกนะฮะ มีห่วงยางบริเวณรอบเอวสรุปถูกทุกข้ออีกแล้ววันนี้ นะก็ Indian Gooseberry ช่วยได้ครับมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าถ้าคุณดื่มต่อเนื่องเช้าเย็นเช้าเย็นนะ สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ สามารถลดน้ำตาลสะสมได้น้ำตาลสะสมเป็นการตรวจวิเคราะห์แบบใหม่เนาะเขาเรียกว่าเป็น HbA1c นะฮะ เป็นการที่เจาะเลือดแล้วดูว่าในช่วง1เดือน2เดือน3เดือนที่ผ่านมาคุณกินน้ำตาลเยอะแค่ไหน นะแล้วมันเป็นสะสมอยู่ในเม็ดเลือดแดงของคุณนะเขาจะเจาะดูตัวนี้ นะครับซึ่ง ไอจีเบอร์รี่ หรือผงมะขามป้อมอินเดียเนี่ยพิสูจน์แล้วว่ากินเข้าไปลดน้ำตาลสะสมตัวนี้ได้
โอ้โห
นะ ลดน้ำตาลเป็นหลักเลยแถมยังมีของแถมให้อีกนะลดไขมันร้ายได้เพิ่มไขมันดีในร่างกายได้ด้วยนะครับเพราะนั้นตัวนี้แนะนำเลยถ้าใครมีปัญหาเรื่องของการติดหวานติดนะของมันนะครับ